มาเจอกันวันนี้จำได้หรือไม่ว่า มนุษย์เรา เกิดมาได้ยังไง เกิดมาได้ยังไง เกิดมาได้ยังไง
กระตุกต่อมคิดสะกิดต่อมสงสัย กระตุ้นให้ผู้เรียนอยากค้นหาคำตอบโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ วันนี้ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนบ้านโปร่งสนวนมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำให้บรรยากาศสนุกสนานน่ารักคึกคักเฮฮาสมกับคำว่าเรียนดีและมีความสุข บรรยากาศจะเป็นเช่นไร ไปชมด้วยกันเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม อาหารหลักห้าหมู่ของไทย ทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองมากมีวิตามิน หมู่สี่คือผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นอาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกาย ประมาณนี้ที่นี้ และเมนูของกลุ่มที่หนึ่งที่ได้ในวันนี้ก็คือ ยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ วันนี้กลุ่มที่หนึ่งจะมาวิเคราะห์สารอาหารในยำวุ้นเส้นโบราณกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ไปกันต่อที่กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองอาหารที่ได้ของกลุ่มที่สองก็คือ ราดหน้าไม่ใช่ราดหน้าธรรมดาเพราะเป็นราดหน้า ทะเลและใส่หมี่กรอบด้วยเรามาดูกันว่า ใส่กุ้งเข้าไปด้วยเดี๋ยวหมู่อ่ากลุ่มที่สองมาดูกันว่าวิเคราะห์สารอาหารได้อะไรบ้างนะครับไปกันต่อที่กลุ่มที่สามเป็นเมนูอาหารยอดฮิตของชาวไทยเรานะครับ นั่นก็คือ คือ ผัดกะเพราไข่ดาวและพริกน้ำปลาแม่ประนอมด้วยนะครับเรามาดูกันและกลุ่มที่สี่ ได้เมนูอาหารไปก็คือ ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานี่คือก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตกสูตรเด็ดแห่งบ้านหนองแคทรายด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละกลุ่มนั้นจะวิเคราะห์สารอาหารหลักห้าหมู่ในจานอาหารของเขาเนี่ยโต๊ะไหนจะเป็นโต๊ะอร่อย ก็มาคอยติดตามชมกันได้ครับ อ่าและตอนนี้เราก็มาดูที่เมนูยำวุ้นเส้นโบราณของกลุ่มที่หนึ่งกันนะครับ ตอนนี้กำลังวิเคราะห์ออกมาแล้ว นี่บอกว่าโปรตีนได้จากอะไรบ้างอ่านี่คือยำวุ้นเส้นโบราณ อ่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้ราดหน้าทะเลหมี่กรอบ โอ้โหกำลังวิเคราะห์ได้อย่างเยอะแยะเลยโปรตีนได้แล้วคาร์โบไฮเดรตได้แล้ว นะ กลุ่มนี้คึกคักมากกลุ่มนี้กำลังแบบกำลังถกกันเลยนะครับกลุ่มนี้คือผัดกะเพราไข่ดาว
เนี่ยโปรตีนเนื้อไข่
นี่กำลังถกกันมาแล้ว
เขียนว่าวิตามินมะเขือเทศ
นี่ใบกะเพราก็มานะท่านผู้ชม
มะเขือเทศ
ดูซะก่อน และกลุ่มนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือมาแบบนิ่งๆเงียบๆแต่ได้ใจความนะครับตอนนี้ นี่คือบรรยากาศของห้องเรียนรวมโรงเรียนบ้านหนองแคทรายของเราในเช้าวันนี้ครับ